ถึงได้มาย้ำหัวข้อนี้โดยเฉพาะเลยย้ำหัวตะปู นะทีนี้ถ้าท่านบอกว่าฟังไปแล้ววันนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องยังรู้สึกว่าอาจารย์พูดรายละเอียดเยอะเกินไปแต่ความจริงเรื่องนี้เราหวังว่าที่ท่านมาเรียนท่านรู้เรื่องฟอร์ม D แล้วเราได้เอาเรื่องฟอร์ม D มา แต่ถ้าท่านไม่รู้ยังไม่เข้าใจขอแนะนำ พรุ่งนี้ไปที่สำนักงาน แค่สำนักงานกรมการต่างประเทศจังหวัดใช่ไหม ไปหาเจ้าที่แล้วบอกว่าช่วยอธิบายเรื่อง self-cert ฟัง แล้วก็ขอตัวอย่างแบบฟอร์มให้มาดู ตรงนี้ท่านต้องศึกษาไว้ นะครับเพราะถ้าท่านไม่ศึกษาไว้แล้ววันดีคืนดี บี แอล ซี มาจากต่างประเทศมาจากอาเซียนบอกว่า ฟอร์ม D หรือ self-cert must be attached together with shipping document แล้วถ้าทำไม่ได้ท่านตายเลย นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากขึ้นและมากขึ้นและผมขอย้ำว่า ถ้าท่านชิปปิ้งทำ นะแล้วไม่เคยไม่ให้เขาไม่เคยให้ข้อมูลแต่เข้าแบบฟอร์มให้ท่านได้อย่าดีใจนั่นแสดงว่าเขามั่วมาแล้ว เขามั่วมาแล้วนะ คราวนี้ในขอนแก่นส่วนใหญ่เราขายในในพื้นที่ ในในพูดง่ายคือมีคนซื้อจากเราไปส่งออกเยอะอาจจะคนจากหนองคายซื้อจากเราไปส่งออกคนจากมุกดาหารซื้อจากเราไปออกคนจากนครพนมซื้อจากเราไปส่งออก นะครับอย่างที่เมื่อเช้าได้คุยไปทางหอการค้าว่าอาจารย์ มันไม่รู้จริงนะซื้อไปส่งออกกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าส่วนมากเราขายในในท้องถิ่นนะ วันหนึ่งเมื่อรถไฟมาถึง วันหนึ่งเมื่อประเทศในอาเซียนกำหนดให้เป็น self-cert ทั้งหมด วันหนึ่งเมื่อการค้าชายแดนมันบูมมากขึ้น และถึงวันที่ท่านต้องส่งออกด้วยตัวเองการรู้สิ่งเหล่านี้ไว้ก็คือเป็นการเตรียมตัวเพื่อรองรับการส่งออก นะครับมีคำถามไหมครับคุณสุภดลหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเชิญค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตความละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าเราจะทำอันแรกเลยคือเราต้องกรอกฟอร์ม D ก่อนทำฟอร์ม D ก่อนถึงจะเป็น self-serve ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องต้องกรอกฟอร์มนี้เป็นก่อนแล้วถึงจะไปออกเป็น
ถึงจะไปกรอกเลย
self-cert แต่ถ้าท่านบอกว่าอาจารย์ผมสมัคร self-cert เลยได้ไหมได้ถ้าท่านเคยออกฟอร์ม D มาแล้ว หรือถ้าท่านยังไม่เคยออกฟอร์ม D เลยท่านก็จะไปกรอกแบบฟอร์มต่างที่กรมค้าต่างประเทศแล้วยื่นและถ้าเห็นท่านสมควรก็จะอนุมัติท่านเป็น Certified Exporter พอได้เป็น Certified Exporter มันใช่อย่างนะก็จะได้ประจำตัวท่านเลย เพราะว่าชื่อและชื่อของท่านได้ประจำตัวบริษัทท่านจะปรากฏอยู่ในอาเซียน Secretariat ในสำนักงานเลขาธิการอาเซียนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งสมมติเราส่งไปที่ลาวเราก็คีย์ข้อมูลเบอร์ของท่านก็ไปปั๊บปั๊บปั๊บก็จะปรากฏในคอมพิวเตอร์ของเราโอ้บริษัทที่เป็น self-cert เขาก็ผ่านให้ท่านได้ที่ท่านต้องใช้ฟอร์ม D ต่อไป ประหยัดเงินค่าฟอร์ม D สามร้อยห้าบาทต่อไปเชื่อไหมครับขอนแก่นยังไม่เจอปัญหาที่กรุงเทพบางบริษัทส่งออกใบวันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนใช้ฟอร์ม D สองร้อยใบ สองร้อยใบคูณสามร้อยเดือนละหกหมื่น เนี่ยถ้าตกใจว่าโอ้ทำไมอาจารย์เขาส่งมากขนาดนี้สองร้อยใบเนี่ยนะต่อเดือนนะอีกบริษัทหนึ่งส่งออกเดือนละร้อยกว่าใบขน วันละนะ วันละร้อยกว่าใบขนน่ะ เออ เดือนหนึ่งเขาส่งออกประมาณเท่าไหร่สามพันใบขนน่ะ โหอาจารย์มากขนาดนั้น yes บริษัทที่นำเข้าส่งทางแอร์ ทุกอย่างไป shipment หมดทางแอร์หมดเลย วันละร้อยกว่าใบขนเดือนหนึ่งสามพันกว่าใบขน เพราะฉะนั้นขอนแก่นก็ยังไม่เคยเจอใช่ไหมอีกหน่อยถ้าอาจจะเจอส่งส้วมของคุณธวัชชัยเนี่ยส่งหัวส้วมออกไปเวียดนามเออพูดถึงเรื่องส้วมให้เป็นความรู้นิดนึงเรามีเวลาหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ตั้มต่อไอ้อาจารย์อ้นต่อใช่ไหม
อาจารย์อ้นกับอาจารย์มาร์คค่ะ
โอเคอ่ะคืองี้เรื่องเรื่องจริง มีคนเวียดนามเนี่ยเหตุการณ์เกิดอะไรปีก่อนมีคนเวียดนามสั่งซื้อเครื่องสุขภัณฑ์ก็คือมีโถส้วม นะครับ เขาก็ไอ้คนขายก็ส่งแคตตาล็อกไป นะฮะแล้วก็ได้แคตตาล็อกว่าเนี่ยนี่คือเบอร์ของโมเดลของส้วมสไตล์อะไรก็ว่าไปนะ เวียดนามก็เปิด แอล ซี มาเลยซื้อส้วมซื้อโถส้วม คนไทยก็ส่งโถส้วมไปเลยนะ เวียดนามบอกไม่จ่ายเงินเปิด แอล ซี แล้วไม่จ่ายเงินคนไทยบอกทำไมไม่จ่ายเงิน ก็บอกนี่คือคุณนี่คือแคตตาล็อกใช่ไหมที่คุณเสนอมาคนไทยบอกใช่ นี่คือโถส้วมที่คุณขายใช่ไหมใช่และในโถส้วมคุณเนี่ยในแคตตาล็อกคุณบอกว่ามีชั้นวางของด้วยมีกระจกด้วยทำไมไม่ส่งชั้นวางของกระจกมา คนไทยบอกไอ้บ้ากูหมายถึงโถส้วมบอกอ้าวก็ไอ้ขายตามแคตตาล็อกเองก็ต้องเอาโถเอาไอ้กระจกไอ้เนี่ยกระจกมากลับไปที่วางชั้นวางของมาเถียงไปเถียงมาไม่ยอมจ่าย